ดีครับ
เอ่อ
เสียงแห้งหน่อยวันนี้
Milestone Cell Phone Live นะครับ ถ่ายทอดสดจากห้องอัดเสียงรากกล้าฟาร์ม นี่คือห้องอัดที่ผมกำลังทำอัลบั้มชุดใหม่กันอยู่ เคยใช้งานที่นี่ไปแล้วหนึ่งครั้งก็คืออัลบั้มชุดที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว คืออัลบั้มชุด ยี่สิบห้า ปีให้หลัง เจ้าของห้องอัดชื่อว่าคุณมอนแบบใจดีมาก เราใช้ห้องอัดทำได้สารพัดอย่างเลยครับ นี่ไม่ใช่ตัวห้องอัดนะครับ นี่เป็นด้านหน้าข้างห้องอัดอยู่ข้างในนี่ครับ วันนี้ระหว่างผมรอโปรดิวเซอร์ของผมคือคุณสลาวุธแสงบุตร ติดฝนอยู่ รถเลยติดยังมาไม่ถึงผมก็เลยถือโอกาสทำ Milestone Cell Phone Live เพราะว่านานๆทีนักร้องที่ร้องเพลงลำธารคุณกฤตยาจารุกรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกก่อนครับคือผมวัคซีนครบ คุณกฤตยา
ครบครับ
วัคซีนครบนะครับ แล้วเราก็ตรวจ เอ ที เค ตลอด เพราะฉะนั้นเรานั่งใกล้กันได้ไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับ นานๆกฤตยาจะมานั่งอยู่กับผมตรงนี้ เพราะว่าอัลบั้มชุดใหม่ผมเนี่ยชื่อชุดว่าความทุกข์ของไกลบำบัดได้ด้วยตัวเอง จะมีหลายท่อนที่คุณกฤตยาจารุกรัตน์จะมาร้องนำ จะมีบางท่อนที่ปฐมพงษ์สมบัติพิบูล ห <coughs> รือคุณโป่งแห่งหินเหล็กไฟแห่ง The โอลานโปรเจกต์แห่ง The Sun จะมาร้องนำ บางท่อนกีตาร์โอลานพรหมใจจะมาโซโล่กีตาร์ด้วย เพราะฉะนั้นอัลบั้มชุดนี้ผมก็ก็ตั้งใจเต็มที่เลยครับก็ยังมีอาจารย์ฟงด้วยคทาวุฒิทองไทยก็จะมาร้องนำในเพลงบทสวดสุดท้ายของชายไม้ใกล้ฝั่ง ตอนนี้ยังไม่มีให้คุณฟังกันครับ ผมก็เลยพอดีคุณกฤตยามาอยู่กับผมตรงนี้ก็อยากจะเล่นเพลงลำธารกัน ก่อนที่จะอย่างที่บอกนะ Milestone Cell Phone Live คือรายการวิทยุ มันภาพมีอยู่แค่นี้คุณมองเนี่ยคุณก็จะเบื่อ อยากให้คุณแบบทำภารกิจของคุณกิจกรรมของคุณไปตามปกติ ขับรถอยู่ขับรถไปซักผ้าอยู่ซักผ้าไปทำอะไรอยู่ทำต่อไป เพียงแต่ว่าเชิญชวนคุณ subscribe สมัครเป็นสมาชิกของมาโนชพุฒตาล YouTube นะครับ YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official แล้วคุณก็เปิดฟังเหมือนฟังรายการวิทยุครับทำกิจกรรมตามปกติได้ ผมจะเอาเพลงลำธารมาดัดแปลงเล็กน้อย ก่อนที่เราจะฟังจากแผ่นซีดีกัน พอดีต้อยอยู่ด้วยกิติยาอยู่ด้วย เขาจะได้ร้องเพราะว่าผมเปลี่ยนคีย์ให้มันต่ำๆผมได้ร้องได้ แต่ท่อนดั้งเดิมนั้นคีย์มันสูง เดี๋ยวลองฟังดูครับคือกูมาเปลี่ยนเนื้อบ้างนะ มีเพิ่มอ่ะ สายตาเธอเมื่อลอย เย็นชาและมองมน จึงร้องเพลงเพื่อปลอบโยน มองลงไป ในแม่น้ำ นานเนิ่นนานอยู่ในภวังค์ ลึกลงไป ใต้ลำน้ำ มีมนต์ขลัง มีพลัง วิญญาณหลุดลอยร่อนลง ดิ่งลงดื่มด่ำลำน้ำอยู่เพียงลำพังทั้งสองฟากฝั่ง วิญญาณใฝ่ฝันต้องการฝังลึกมานานต้องการเข้าใจ ลึกลับซ่อนเร้นแอบอยู่ข้างใน หากแต่ร่างกาย ไม่อาจเคลื่อนไหวดังใจหวัง นิ่งอยู่อย่างนั้นนั่งมองลำธาร นั่งมองลำธาร นั่งมองลำธาร ชอบนั่งมองลำธาร จริงๆโลกของเรานี่ก็มี อะไรที่มันน่ามองอยู่เยอะ ต้อยชอบมองอะไร
ชอบมองผู้หญิงสวย
<laughs> ชอบมองชอบมองแม่คุณใช่ไหม
ๆใช่
แม่เจ้าประคุณทั้งหลายนะยิ่งพวกแม่เจ้าประคุณยุคนี้เขาแต่งตัวกันแบบโอ้ดูแล้วเราจะโดนยิง โดนกุ้งมันยิงตาไง
ยอมยอมไม่เป็นไร
เออเอายอมเป็นตากุ้งยิงเหรอ แต่อย่าไปมองแม่เจ้าประคุณลุนช่องแม่เจ้าโวยที่เขามีสามีแล้วมีแฟนแล้วนะ เดี๋ยวผัวเขามายิงเอา
อ๋อ
อ่าเมื่อกี้โดนกุ้งยิงจะโดนผัวก็ยิง แต่ถ้าเป็นพวกแม่ไม้ เป็นสาวโสด แม่เจ้าประคุณเหล่านี้ ผมว่าก็ยังมองไม่ได้นะโดนยิงอยู่ดี
อืม อืม
ของผมมาโดนแน่ โดนแม่บ้านยิง
อืม
<laughs> โดนพวกบ้านผมโดนภรรยายิงเอาเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะ มองแม่น้ำ จะได้แบบ ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้ กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล นะ นั่งมองแม่น้ำเงียบๆคนเดียวไม่ต้องยุ่งกับใครสบายกว่าปลอดภัยกว่า
อืม
ในความเงียบงัน พลันได้ยิน ได้รู้ได้เห็นเป็นเสียงดนตรี ลีลาประสานทำนองคล้องจองเกิดแก่เจ็บตายลวดลาย อิ่มหิวกระหายหัวเราะน้ำตา จึงตัดสินใจ ส่งมอบกายให้กับแม่น้ำ ทอดกายลงน้ำไหลตามลำธาร
ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวดายกระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล อยากบอกให้รู้ความดียังมีอยู่ วางจิตรับรู้เข้าใจด้วยเหตุผล ดื่มด่ำกระหายสายน้ำของทุกผู้คน หยุดความสับสนเลือกหนทางเดิน สัจธรรมจริงแท้มันคงดำรง อยู่ ปัญญาความรู้เท่าทันความเศร้า หมอง ดื่มเถิดเพื่อนพ้องสายน้ำของการแบ่งปัน รวมกันสร้างฝันบนฐานความจริง โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง ไม่แบ่งเป็นสองเพ่งมองดูแม่น้ำ
อย่างที่บอกครับดูแม่น้ำมาปลอดภัยที่สุดพอดีโปรดิวเซอร์ผมมาละคุณสลาวุธแสงบุตรงั้นช่วงนี้ผมจะเชิญคุณฟังเพลงลำธารเนี่ยแหละจากอัลบั้มชุดไตรภาคนะครับ ไม่ใช่สิ จากอัลบั้มชุดในทัศนะของข้าพเจ้าเดี๋ยวขอเวลาผมตั้งโปรแกรมนิดนึงนะครับแหมพูดสโก้เลยตั้งโปรแกรมเปล่าแล้วครับเอาไมโครโฟนมาเปิด ความยาวประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับ กับเพลงลำธารครับโอเคนะ
มองลงไป ในแม่น้ำนานเนิ่นนานอยู่ในภวังค์ ลึกลงไป ใต้ลำน้ำมีมนต์ขลังมีพลัง วิญญาณหลุดลอยร่อนลง ดิ่งลงดื่มด่ำลำน้ำอยู่เพียงลำพังทั้งสองฟ้าฟัง วิญญาณใฝ่ฝันต้องการฟังลึกมานานต้องการเข้าใจ ลึกลับซ่อนเร้นแอบอยู่ข้างใน หากแต่ร่างกายไม่อาจเคลื่อนไหวดังใจหวัง นิ่งอยู่อย่างนั้นนั่งมองลำธาร
ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกายโดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทางโลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
ในความเงียบงัน กันได้ยิน ได้รู้ได้เห็นเป็นเสียงดนตรี ลีลาประสานทำนองคล้องจองเกิดแก่เจ็บตายลวดลาย ยิ้มหิวกระหายหัวเราะน้ำตา จึงตัดสินใจ ส่งมอบกายให้กับแม่น้ำ ทอดกายลงน้ำไหลตามลำธาร
ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกายโดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทางโลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล อยากบอกให้รู้ความดียังมี อยู่ วางจิตรับรู้เข้าใจด้วยเหตุผล ดื่มดับกระหายสายน้ำของทุกผู้คน หยุดความสับสนเลือกหนทางเดิน สัจธรรมจริงแท้มันคงดำรง ปัญญาความรู้เท่าทันความเศร้า หมอง ดื่มเถิดเพื่อนพ้องสายน้ำของการแบ่งปัน ร่วมกันสร้างฝันบนฐานความจริง โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง ไม่แบ่งเป็นสองเพ่งมองดูแม่น้ำ
เปิดความเข้าใจ ร่างกายทำได้เหมือนการขัง รวมเป็นหนึ่งกับน้ำทั้งกายและใจ
ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเดียว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้ กระหายพบเพื่อนร่วมทางโลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล อยากบอกให้รู้ความดียังมี อยู่ ความจิตรับรู้เข้าใจด้วยเหตุผล ยืนหยัดกระหายสายน้ำของผู้ผู้คน หยุดความสับสนเลือกหนทางเดิน สัจธรรมจริงแท้มันคงดำรง ปัญญาความรู้เท่าทันความเศร้า
คุณพ่อครับ ผมมาขอรับพรจากคุณพ่อครับ
พ่อให้พรลูกไม่ได้หรอก แต่ว่าหากสิ่งที่ลูกกำลังจะทำมันถูกต้อง พระเจ้าก็จะอยู่เคียงข้างลูก แต่หากมันผิด พรของพ่อก็ย่อมไม่มีประโยชน์อันใด